สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ วันนี้ Mister Phoops จะกลับมาในเรื่องของการทำ Writing ให้ได้ หก ไป เจ็ด ภายใน หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผม IELTS เนี่ย ผมเนี่ยสอบ IELTS มา สิบสี่ ครั้งนะครับ ผมจบจาก Cambridge University สาขา ไอ ไอ Engineering นะครับผม ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าผม apply แล้วว่าใช้แบบวิทยายุทธในการได้ IELTS Writing แปด มานะครับผม คราวนี้ผมจะบอกมาบอกวิธีที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยได้ IELTS Writing หกถึงเจ็ด ภายใน หนึ่ง อาทิตย์นะครับผม หลักๆแล้วเทคนิคเนี่ยมีอยู่ สาม อันนะครับผมสำหรับคนทุกคนนะครับที่ต้องการใช้คะแนน IELTS นะครับผมแล้วพยายามจะได้จะแบบพยายามจะผ่าน IELTS แต่ว่าพวกมึงไม่ผ่านสักที แล้ว deadline เนี่ยกำลังจะถึงแล้ว ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือตอนนั้นน่ะผมได้ offer จาก Cambridge ถูกไหมครับเขาเอาเจ็ด ทุกอันแสดงว่าแบบ เจ็ดจุดศูนย์ ของ IELTS Writing เจ็ดจุดศูนย์ IELTS Listening Speaking Reading นะครับ แล้วผมเนี่ยไม่ผ่าน IELTS Writing นะผมได้ หกจุดห้า นะครับผม คราวนี้ผมทำยังไงให้ผมผ่านภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับผม คือตอนนั้นอะ deadline มันใกล้เข้ามาแล้ว มันจะอีก สอง อาทิตย์มันจะจะ deadline แล้ว มันจะตัดจบแบบจะไม่ได้เคมบริดจ์ละ แต่ก็นั่นแหละผมก็ผ่านมาได้ อ่ะ มาดูเทคนิคกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เขียนเยอะๆ เขียนทุกวันวันละ สิบห้า อันนะครับ ผมเขียนวันละ สิบห้า อันนะครับผม ดูตัวอย่างนะครับ copy ตัวอย่างแล้วก็มาเขียนตัวอย่างที่มันได้ เจ็ด นะครับ ตัวอย่างที่มันได้ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ไม่ต้องไปดูตัวอย่างอันที่มันได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ดูตัวอย่างที่มันได้ เจ็ดจุดศูนย์ เอาที่มันเราแบบเราเอื้อมถึงก็พอนะครับ ครับ สมมุติว่าเราอ่ะสมมติว่าทุกคนเนี่ยอยากได้ หกจุดห้า นะครับ ไม่ไม่ต้องได้ เจ็ดเหมือนผมก็ได้นะ อยากได้ หกจุดห้า มึงก็ดูตัวอย่างที่ หกจุดห้า แล้วก็ดู copy มา เห็นไหม copy เหมือนให้มันเป๊ะๆเลยนะครับ รูปประโยค complex sentence ยังไง copy มันมา โอเคเนาะ อย่างที่สองนะครับ แทนที่จะไปสอบแบบเขียนนะครับ สอบแบบคอมครับ เหตุผลเพราะอะไรนะครับผม ตอนแรกเนี่ยผมเป็นคนไม่เก่งคอมพิวเตอร์มากๆนะครับ หลายคนก็บอกว่า โอ้ยแต่กูเขียนเร็วกว่าครับ ไม่มีทางนะผม ไม่มีทางที่พวกมึงจะเขียนได้เร็วกว่าพิมพ์นะครับผม แต่ผมบอกผม low tech ผม low tech ความกูนี่แหละ กู low tech มากๆ เมื่อก่อนผมเป็นคน low tech สุดๆเลยครับ คอมพิวเตอร์พิมพ์เนี่ยช้ามากนะครับ แต่ แต่ผมจะบอกว่าถ้าเราเขียน ห้าสิบ ร้อย essay ด้วยคอมพิวเตอร์แล้วครับ มันไม่มีทางที่การเขียนด้วยคอมพิวเตอร์จะช้ากว่าการเขียนแบบใช้ปากกา โอเคไหม เพราะอะไร เพราะการพิมพ์มันเร็วกว่าอยู่แล้วครับผม คือผมเป็นคน low tech มากๆ แล้วผมไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียน essay มาก่อนนะครับ ผมเหลืออีกสองอาทิตย์ ผมเขียนด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ย ห้าสิบ essay เกิน ห้าสิบ เจ็ดสิบ essay โอเคไหม แล้วผมก็ไปสอบ แล้วมันเร็วกว่าจริงๆนะครับ มันเร็วกว่าการเขียนด้วยปากกามาทั้งชีวิต ดิน เอ่อ ดินสอใช่ไหม มาทั้งชีวิตจริงๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือการสอบแบบ computer base มันจะทำให้เราได้ writing เยอะกว่า เพราะเราจะทำได้เร็วกว่า โอเคนะครับ หลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ แต่ว่าการเขียนเนี่ยมันจะทำให้ Grammar เรามันพังหรือเปล่า การเขียนด้วยคอมเนี่ย การพิมพ์เนี่ยเราจะมาเช็ค บอกแล้วเมื่อกี้ครับดูวิดีโอที่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ คือผมบอกว่าให้เว้น ห้า นาทีตอนสุดท้ายมาเช็ค grammar นะครับ grammar คืออะไร a and the ครับ เอ่อ s ไม่ s แล้วก็ tense โอเคนะสามอันกลับมาเช็ค grammar ห้านาทีสุดท้าย โอเค เพราะนั้นทิปที่ สอง คือการสอบ computer base นะครับ ดีกว่าการสอบแบบ paper base แน่นอนสำหรับ writing นะครับผม โอเค มาต่อ สุดท้ายนะครับผม เทคนิคสุดท้ายเป็นเทคนิคที่เป็นวิทยายุทธ์ล้ำเลิศนะครับ writing เนี่ยแน่นอนมันขึ้นอยู่กับ topic นะครับ topic บางครั้งถ้าเราถนัดเราก็จะได้คะแนนสูง topic ที่เราไม่ถนัดเราก็จะได้คะแนนต่ำเพราะอะไรครับ เพราะว่า lexical resource มันจะมีคอลัมน์มาหนึ่งเรียกว่า lexical resource คือ vocab นะครับ vocab ที่เราถนัดเนี่ยสำหรับ topic ที่เราถนัดเราก็จะสามารถใช้ vocab ได้หลากหลายมากกว่านะครับ เราก็เขียนแล้วมันก็จะ coherent มากกว่าด้วย เพราะฉะนั้นคะแนนมันก็จะเลยขึ้นสูงกว่านะครับ ผมเคยเขียนเรื่อง robot ที่ผมถนัดเนี่ย ผมได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ ส่วนเรื่องอื่นเรื่องแบบ government scheme ที่ผมไม่ไม่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ผมได้ หกจุดห้า นะครับ คะแนนมันห่างกันขนาดนี้เลยนะครับ ทั้งที่ผมเนี่ยสอบติดกันเลยด้วยซ้ำนะครับ ในอาทิตย์เดียวกันนะครับ ผมไม่ได้ practice อะไรมากมากขึ้นเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องดวงดีนะครับผม ดวงดีคือการเข้าไปสอบแล้วได้คะแนนได้ topic ที่มันตรงกับสิ่งที่เราถนัดนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการเพิ่มดวง เพราะฉะนั้นไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำให้ตัวเองดวงดีได้ยังไง มี สอง วิธี หนึ่ง ท่องศัพท์ใน topic ทุก topic ที่มันจะเป็นไปได้ที่มันจะออกมา โอเคไหมพยายามทำตัวเองให้คุ้นเคยกับทุก topic ที่มันจะออกมาให้ได้นะครับผมทำยังไงล่ะ อืม ก็คือเขียน เยอะๆ เขียนเยอะๆ ให้มันหลากหลาย topic ที่สุดที่จะทำได้ครับผม อืม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้วิธีเขียน แล้วก็อยากรู้ศัพท์นะครับ add ไลน์มา ทักมา เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ IELTS Writing Course ของผมนะมี tie-in นิดหน่อย คราวนี้มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม คือการสอบบ่อยๆ อันนี้คุณต้องรวยนิดนึงนะครับ ต้องมีเงินเยอะนิดนึงนะครับ <laughs> คือลงแม่งอาทิตย์หนึ่งสามครั้งนะครับ computer base มันจะให้เราลงอาทิตย์หนึ่งหลายๆครั้งได้นะครับ มันจะมีจัดบ่อยนะครับ จัดสอบบ่อย เพราะฉะนั้นพวกมึงไปเลยวูบลุยเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมในการเขียน IELTS Writing ให้ได้ หก ไป เจ็ด ภายใน หนึ่ง อาทิตย์นะครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคหลักๆ ที่ผมจะมาบอกนะครับแต่ทวนกันนิดนึงนะ เทคนิคแรกก็คือดูตัวอย่าง เจ็ดจุดศูนย์ หกจุดห้า หรืออะไรก็ตามที่เราอยากจะได้นะครับ แล้ว copy นะครับ copy มาเลย copy วิธีเขียน copy sentence copy style copy แนว เห็นไหมถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้วิธีเขียนแบบดีๆอย่างนี้ เราก็คลิกไลน์ add ไลน์มาเก้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะเทคนิคที่ สอง <laughs> คือการ สอบแบบ computer base นะครับ การสอบแบบ computer base ทำไมมันจะมันจะเขียนได้เร็วกว่า ถ้าเรา practice ไป ห้าสิบ อันนะครับ วันหนึ่งสิบ อันเนี่ย ห้าวันก็ ห้าสิบ อันแล้ว เห็นปะ computer base ก็จะเร็วกว่าแน่นอนนะครับ การันตี by Mister Poop สอบมา สิบสี่ ครั้ง อย่างที่ สาม นะครับ ท่อง vocab ให้ได้หลากหลายที่สุดหลากหลายนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่า vocab มีอะไรบ้างก็ add line ทักมาเหมือนกัน และสอบบ่อยๆนะครับผม เราจะทำให้ cover ได้มากกว่านะครับทำให้เราเพิ่มดวงให้ตัวเอง เอางี้แล้วกัน เพิ่มดวงให้ตัวเอง โอเค ประมาณนี้นะครับผม นี่คือเทคนิคในการเขียน IELTS Writing ให้ได้หกไปเจ็ดนะครับผมครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับผม อย่าไป อย่าไปซึมนะครับผมก็ตั้งใจเขียนกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็กดไลค์กด subscribe นะครับ แน่นอนนะครับ ใครอยากเรียนก็ทักมานะครับ add line มาเลยเด้อ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ มีคลิปดีๆบ่อยๆ